สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมมาทิสนะครับ ขออนุญาตมาอ่านบทความบทความหนึ่งที่เห็นแล้ว น่าสนใจก็เลยอยากจะอ่านแล้วก็เอามาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ฟังด้วยกันนะครับ เผื่อว่าทุกท่านที่ไม่มีเวลาได้อ่านด้วยตัวเองเนาะก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านสามารถเปิดแล้วก็ฟังได้ระหว่างที่ทำงานหรือว่าขับรถอยู่นะครับเนาะ ซึ่งเป็นบทความจากนายแพทย์ณรงค์ชัยยิ่งศักดิ์มงคลนะครับ คือเวลาที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ยครับก็คือเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับแล้วก็ โพสต์ที่ผมเห็นเนี่ยก็ อาจารย์นายแพทย์ก็โพสต์ไปเมื่อห้าสิบนาทีที่แล้วนะครับผม งั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับ พุทธศาสตร์ศึกษาวันตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพระมโนธาตุ นะครับ มนุษย์มีส่วนประกอบสำคัญคือกายและจิต ประกอบกันขึ้นมาจากธาตุ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงขันธ์ห้าซึ่งเป็นส่วนร่างกายเพียงหนึ่งวงเล็บเปิดปิดนะครับรูปนะฮะแต่เป็นจิตใจถึงสี่ วงเล็บเปิดปิดนะครับ หนึ่ง ความรู้ สอง ความรู้สึก สาม ความจำ สี่ ความคิด นะครับแล้วก็ต่อมา ตรัสว่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของพวกเราแต่ว่าเราที่สืบต่อภพชาติคืออะไรอยู่ตรงไหนกันแน่ ธาตุคือสิ่งที่เล็กที่สุด แยกย่อลงไปอีกไม่ได้และไม่มีการสูญหายไป เพียงแต่เปลี่ยนสัดส่วนขององค์ประกอบ มีหกธาตุก็คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม อากาศธาตุ ซึ่งที่เป็นอากาศแบบว่างเปล่านะฮะและมโนธาตุเป็นธาตุรู้เป็นผู้รับรู้นะครับ ต่อมานะครับ ทรงตรัสว่า จิตมีอยู่เจ็ดประ จิตมีอยู่เจ็ดประเภทก็คือ หนึ่ง เกิดจากจิตเมื่อมีการรับรู้ทางตา สอง เกิดจิตเมื่อมีการรับรู้ทางหู สาม เกิดจิตเมื่อมีการรับรู้ทางจมูก สี่ เกิดจิตเมื่อมีการรับรู้ทางลิ้น ห้า เกิดจิตเมื่อมีการรับรู้ทางกาย หก จิตที่เป็นมโนธาตุ เจ็ด นะครับสุดท้าย เกิดจิตเมื่อมีการรับรู้ทางใจ เปิดวงเล็บมโนวิญญาณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทวนนะครับผม จิตของเรามีอยู่ เจ็ดประเภทนะครับก็เมื่อกี้ผมขออนุญาตเขียน อ่าขออนุญาตอ่านเป็นคำย่อเนาะหนึ่งก็คือ จักขุวิญญาณก็คือ ทางตา โสตวิญญาณก็คือทางหู ขานวิญญาณก็คือทางจมูก ชีวหาวิญญาณก็คือทางลิ้น กายวิญญาณก็คือทางกาย แล้วก็ธาตุรู้ก็คือมโนธาตุแล้วก็ อันที่เจ็ดสุดท้ายก็คือ รู้ทางใจก็คือมโนวิญญาณนะฮะ ต่อมาครับ ข้อหนึ่งถึงห้าที่ผมได้กล่าวมาข้างบนนี้นะฮะและข้อเจ็ดที่เพิ่งพูดเมื่อกี้เกี่ยวกับจิตของเรานะฮะ เป็นดวงจิตที่เกิดขึ้นจากการประกอบสัมผัสเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในทันทีเช่นตากระทบกับรูปเกิดการเห็น หูกระทบกับเสียงเกิดการได้ยินเป็นต้นนะครับ ส่วนส่วนที่สำคัญก็คือข้อหก จิตที่เป็นธาตุรู้มโนธาตุเนาะ นี้ คือผู้รู้ที่จะรับรู้ทุกสิ่ง ทุกทาง ตลอดเวลานี่แหละครับก็คือ ตัวเรา ที่จะสืบต่อไปทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้ามโนธาตุเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหายไปไม่มีวันตาย หมุนเวียนไปในร่างกายต่างๆด้วยอำนาจแห่งตัณหาและวิบากกรรม เพราะชีโทษนะฮะเพราะจิตที่ยังมีตัณหาไม่สามารถอยู่โดยปราศจากร่างกายได้แต่จิตที่หมดสิ้นตัณหาความอยากเหล่านั้นหรือว่านิพพาน เป็นอิสระไม่ต้องอาศัยร่างกายอีกต่อไป โดยอาจารย์ณรงค์ชัยนะครับก็วันนี้วันตรุษจีนก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับมี เขาเรียกว่านะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็ชีวิตมีแต่ความราบรื่นแล้วก็ ขอให้มีเงินมีทองเทมาไหลมานะครับมีความสุขกับครอบครัวนะครับผมก็ขอบขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ตั้งใจฟังนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนเราได้นะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ